ผมจะให้ไอติมเข้าไปร้องเพลง ร้องจบแล้วขอ เบอร์เขามาให้ได้
จะให้พี่เดียวนะคะ ไปเล่นกลค่ะ เอาของของคนดูอ่ะ มาทำไม่ใช่ของของพี่ จากนั้นก็ขอเขาเป็นแฟน 5 วินาทีแล้วก็ เซลฟี่กับเขานะคะ
ขอเป็นแฟน 5 วิ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กัน โอเค มา เยี่ยม เราเลิกกันแล้วนะ
อยาก
ผมชอบผู้หญิงตรงนี้ล่ะ
ชอบผู้หญิงตุง
ตรง
อ๋อตรง ลองทำดูดิทำไมมันอุ๊ย เสียวเนี่ย
ไม่ใช่ของหนู
ภารกิจของวันนี้ผม ทำไปได้1กลุ่ม และไอติมครับ ทำไปได้ทั้งหมด2กลุ่ม
ใช่แล้ว
โกโก้เย่เย่